ครับก็สวัสดีนะฮะวันนี้เราก็จะมาเทรดกับตลาด โอ ที ซี นะครับในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม วันนี้ก็เป็นวันสิ้นเดือนพอดีนะครับนะก่อนเทรดเราขออนุญาตขายของนิดนึงนะครับนะจะมีคอร์สออนไลน์นะครับวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบสี่ นะครับติดต่อช่องทางอ่า ไอ ดี ไลน์ นะครับก็เป็นเบอร์โทรผมนะครับก็ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ สอง เก้า นะครับหรือจะโทรมาก็ได้นะครับ อ่ะโอเคนะเรามาหาตลาดที่มันตรงใจกับเทคนิคเราหน่อยนะฮะอันนี้กราฟเนี่ยจะมีความเป็นเทรนเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับค่อนข้างที่จะสูงฉะนั้นเราต้องอ่าดูดีๆว่าจุดเทรนนั้นเนี่ยมันจะลากเราไหมนะครับอ่าเลยต้องใช้เทคนิค Upgrade Area เนี่ยมาวิเคราะห์นะครับอ่าเพื่อหาตำแหน่งการเข้าแล้วก็ชี้เป้าจบนะครับว่ากราฟควรจะจบตรงไหน อันนี้ผมจะไม่บอกนะครับว่าเป้าหมายผมเท่าไหร่ให้ลุ้นกันเอานะครับแต่ผมมีในใจละนะครับนะ <coughs> อืมขอวัดราคาเทรนหน่อยนะครับเพราะว่าหาป้องกันการลากนะครับอืมถ้าขึ้นบีก็จะดีมากๆนะครับ ขึ้นบีก็จะดีมากๆเลยนะครับ <coughs> อือหือแต่ก็ขึ้นอย่างเงี้ยนะครับมันเหมือนมีราคาต่อเนื่องนะครับมีราคาต่อเนื่องนะครับผมก็ยังไม่กล้าไปสวนกระแสนะครับกลัวไปสวนกระแสแล้วเขาลากเราไปต่อนะครับอ่าอันนี้เราก็อ่าไม่กล้าที่จะอ่าไปกดอย่างนั้นนะครับแล้วก็มันไม่ได้ครบเงื่อนไขเทคนิค Upgrade Area ด้วยนะครับนะเราอย่าลืมว่าเราจะกดออเดอร์ใหญ่กันนะครับ <coughs> อือหืออือหืออันนี้ราคาเริ่มมีการสวิงแล้วนะครับแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นเทรนค่อนข้างเยอะเลยนะนะหลายๆคู่เงินนะครับจะเป็นเทรนลากยาวนะครับอ่ะรอดูนะครับรอดูตลาดอีกทีหนึ่งนะครับคาดการจุดจบก่อนนะครับจุดจบที่คาดการน่าจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับฉะนั้นเราควรจะเอาราคาที่สูงกว่านี้นะครับหรืออยู่ประมาณแถวๆช่วงตรงนี้นะครับแม่มันมาแตะก่อนนะพอมันมาแตะแล้วเราก็จะเสียโอกาสนะครับอ่ะอือหือผมก็อยากจะเข้านะ <laughs> แต่ผมเข้าไม่ทันแล้วนะครับเพราะผมกดผมติดตรงนี้แน่ๆเลยนะครับผมกดไม่ทันนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจุดจบของเรามันได้เปลี่ยนลงไปแล้วนะครับมันเปลี่ยนออกไปแล้วนะครับมันไม่ได้อยู่จุดอ่าตำแหน่งตรงเมื่อกี้ละนะครับนะเราคำนวณราคาใหม่เพราะมันมีการสวิงของราคาเกิดขึ้นนะครับแม่พลาดเลยนะครับออเดอร์นี้นะครับเพราะว่าถ้ากดกลัวมันจะแตะมันจะติดตรงนี้นะครับกดตรงนี้มันจะติดตรงนี้เดี๋ยวมันจะลากเรานะครับ <coughs> อ่ะ มารอลุ้น อี ยู อ่ะ อืม อ่ะ standby ไปก่อนนะครับ นะเราจะขอแค่ไม่กี่ออเดอร์นะครับ ในวันนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ นะเพื่อผมบอกว่า Upgrade Area ใช้ได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าจะทุนเยอะทุนน้อยนะครับ นะเราลักษณะการกดเราเหมือนกันหมดนะครับ อ่ะไปฮะ โอ้โห มัน delay นะครับ ดีแล้วที่มันได้จุดสูงกว่าเดิมนะครับ อ่ะจุดจบที่คาดการณ์นะครับ คือมันมาใกล้ใกล้ละใกล้มากๆแล้วนะครับ อ่ะเนี่ยครับคือราคาที่เราคาดการณ์ว่ากราฟเนี่ยมันจะจบตรงนั้นนะครับ แล้วก็เป็นออเดอร์ที่ใหญ่นะครับ กดออเดอร์ที่ใหญ่เข้าไปนะครับ เช่นเดียวกับออเดอร์เมื่อกี้นะครับ จุดจบอ่ะมันมันมันใกล้กับจุดที่ผมจะเข้า นะครับ ทีนี้พอมันเปลี่ยนปุ๊บนะครับ ผมก็จะกำลังจะกด แต่ว่าราคามันเปลี่ยนแปลงก่อนนะครับนะมันเปลี่ยนแปลงก่อนทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะมันมันไม่ได้ตำแหน่งที่ต้องการเราเลยไม่เข้าออเดอร์ ถ้าเข้าเมื่อกี้ก็จะชนะขาดคล้ายๆกับออเดอร์เนี่ยนะครับนะ อ่ะโอเค เราได้มาละหนึ่งออเดอร์นะครับ นะก็ถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นหน่อยๆครับสำหรับวันนี้นะเพราะตลาดเขาแกว่งแรงมากๆนะครับ แกว่งแรงมากๆเลยนะครับ <coughs> ไหนดู G สิ G ก็ยังไม่ได้ นะครับ อ่ะรอราคาหน่อยนะครับ จริงๆอันนี้ก็ถ้าเป็นแบบสักสองดอลลาร์สามดอลลาร์ก็ sell เล่นๆได้นะครับนะจะเป็นรหัสศูนย์สามนะครับศูนย์สามแล้วอยู่ประมาณแปดสิบนะครับนะแต่ความเสี่ยงคือถ้าเรา mark จุดจบไว้เนี่ยนะครับ มันไปหาตำแหน่งที่เราคาดการณ์ที่จะจบไว้ก่อนเนี่ยนะครับ ราคามันอาจจะเกิดการสวิงขึ้นประมาณนี้เลยนะครับอ่า นะจากนั้นเวลาเลือกรหัสนะให้เลือกที่ประมาณเก้าสิบนะครับเก้าสิบถ้าเป็นออเดอร์ที่เราจะกดออเดอร์ใหญ่ๆนะครับ นะอย่างเช่นผมกดออเดอร์เมื่อกี้นะครับ ก็เป็นศูนย์สองนะครับศูนย์สองอยู่ประมาณเก้าห้านะครับ อืม อ่ะโอเคเราก็รอดูออเดอร์ต่อไป มีอันไหนบ้างนะครับ เราเลือกออกมาก่อนนะครับ อืม เอ๊ะเมื่อกี้ A หรือเปล่า อืม อันนี้ก็เป็นศูนย์สองอะ ศูนย์สองฟึบ อ่า จุดจบที่คาดการณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะไกลหน่อยนะครับ แต่ผม mark ให้ออเดอร์นี้ตื่นเต้นมากนะครับ แต่ยังเชื่อว่าเขาจะกลับมาในในจุดที่ผมคาดการณ์ไว้ได้ คือตำแหน่งที่ mark เอาไว้เนี่ยนะครับ ว่ากราฟเนี่ยจะจบตรงนี้นะครับ นะงั้นเราต้องรอราคานิดนึงนะครับ ว่าจะมาหาตำแหน่งของเราไหมนะครับ ตอนนี้ก็ <laughs> ช่วงนี้ก็จะฟิตฟัดฟิตฟัดหน่อยนะครับอขอดูใกล้ๆหน่อยออเดอร์นี้ อันนี้ก็คือตื่นเต้นมากนะครับ แต่ยังคาดการณ์ว่าจะมาในตำแหน่งที่ผมคาดการณ์เอาไว้นะครับ แล้วก็แตะจุดตรงนั้นเป๊ะๆในตอนจบนะครับ มันไม่เข้าตำแหน่ง นะครับ คือรหัสครบนะครับ เป็นรหัสศูนย์สองนะครับศูนย์สองก็อยู่ประมาณอ่า เก้าสิบเลยนะครับ แต่จุดจบที่คาดการเนี่ยคือประมาณตรงเนี้ย อันนี้ภาพมันย่อนะครับ แต่ถ้าดูก่อนอันนี้ภาพมันจะไม่ย่อนะครับ คืออยากให้มันมาแตะตรงนี้นะครับ มันควรจะหันลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับ เวลามันมาใกล้นะครับ มาใกล้กับ ตำแหน่งที่เราคาดการณ์ว่าจะจบเนี่ย หรือว่าแตะตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะจบเนี่ยนะครับ มันจะมีการสวิงของราคาเกิดขึ้นนะครับนะทำให้เราไม่ได้ตำแหน่งตรงนั้นนะครับ นะอันนั้นคือเหตุผลเนาะ อ่ะจริงๆอะผมได้ยอดแล้วนะครับ ได้ตามเป้าหมายแล้วนะ นะครับ ได้ตามเป้าหมายแล้วนะครับ แต่จริงๆมันก็ขาดอยู่นะครับ ก็ขาดอยู่ เดี๋ยวเราไปประเมินสถานการณ์ตลาดก่อนนะครับ ว่าพอได้ไหม นะครับ อันนี้คือ กำไรอยู่ สองพันสามร้อย เหรียญแล้วนะครับนะจริงๆผมต้องการ สามพัน เหรียญนะครับ อ่าก็รอดูอีกสักหนึ่งออเดอร์นะครับนะ เทคนิค Upgrade Area มันเจ๋งยังไงนะครับ ผมสอนยังไงผมก็กดแบบนั้นแหละนะครับ ไม่ว่าจะออเดอร์เล็กออเดอร์ใหญ่นะครับ นะกดเหมือนกันหมดนะครับ แต่อยู่ที่ว่าเราหาตำแหน่งการเข้าได้หรือไม่นะครับ แล้วก็สภาวะตลาดที่เราเทรดนั้น มันอยู่ในสภาวะตลาดประมาณไหนนะครับนะ <coughs> เดี๋ยวขอประเมินสถานการณ์ตลาดก่อนนะครับ ถ้าได้ผมต้องเปิดอีกหนึ่งออเดอร์นะครับ แต่ถ้า มันไม่ได้นะครับ ผมก็ต้องปิดกำไรไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ ต้องไปดูช่วงบ่ายทีหนึ่งนะครับ ว่าเทรดได้ไหมนะครับ เพราะว่าผมมีเป้าหมายในการที่จะต้องใช้เงิน สามพัน เหรียญนะครับนะเอาไปซื้อของนะครับ <laughs> ซื้อของนะจะถามว่าเอาไปทำอะไรนะครับ นะเอาไปซื้อของใช้นะครับ อืม อ่ะรอดูสักหน่อยนะครับ แต่เมื่อกี้มัน มันเฟลนิดนึงนะ มันจะพอดีเป๊ะละ เกือบรอแล้ว <laughs> นะแต่มันก็ยังไม่รอนะอ่ะไม่รู้เป็นไร อ่ะรอหน่อยฮะ ออเดอร์นี้มีสิทธิ์ลุ้นครับ ถ้าเขามาด้านบนได้นะครับ มาด้านบนได้นะ อ่ะ อืม อย่างเงี้ยผมชอบเลย อันเนี้ยผมชอบนะครับ ถ้าอยู่ตรงตามเทคนิคนะครับ ผมจะ sell ได้อย่างสบายใจนะครับ แต่ถ้าไม่ตรงเนี่ยนะครับ มันก็มีความลำบากใจอยู่ อันนี้ไม่ตรงนะครับนะ อันนี้ผมใบ้ให้คนที่เรียนแล้วกันนะ มันไม่มีแรงขายเลยนะครับ มันมีแต่แรงซื้อนะครับ ถ้าเรา sell ไปเนี่ย โอกาสที่มันจะลากอะมันจะมีนะครับ แต่ผมกดพันสามร้อยเหรียญเนี่ย มันยังไงมันก็เสี่ยงอยู่แล้วนะครับนะอันนี้ผมเลยไม่แนะนำนะครับ <coughs> อ่ะเราดูตลาดนิดนึงนะครับ เป็นมายังไงบ้าง อันไหนเมื่อกี้ อันนี้ใช่ไหม เห็นไหมฮะ มัน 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 มันแรงขายมันเพิ่งมาช่วงที่เราแบบผ่านไปแล้วนะครับ นะ เราไม่ sell ดีกว่า เราปล่อยดีกว่านะครับ นะ กราฟวันนี้น่าจะมีความลากที่ชัดเจนอยู่นะครับ ลากชัดเจนคืออะไรนะครับ แต่คนถามมาก็ลากชัดเจนคือมันลากแน่ๆนะครับ นะ สังเกตจากพฤติกรรมเดิมนะครับ อ่ะถ้าออเดอร์นี้ขึ้นมาก็จะได้อีกหนึ่งออเดอร์นะครับ ดูเขาว่าเขาจะขึ้นมาไหมนะครับ อือหือ อือหือ อันนี้อยาก sell มากๆ คันมือมากนะครับ ถ้าเป็นสิบดอลลาร์เนี่ยผมกดแล้วนะ นะ แต่ว่ามันผิดไม่ตรงเงื่อนไขที่ Upgrade Area นะครับ มันก็เป็นการเตือนว่าอย่าเข้าออเดอร์นะ เดี๋ยวมันลากเราไปอีกนะ แต่ถ้าเป็นสิบดอลลาร์เนี่ยผม sell เล่นๆได้สบายใจมากนะ ไม่ซีเรียสนะครับ นะ มันน่า sell มากนะครับ ราคาตรงเนี้ยนะเออแต่พอเป็นเทคนิค Upgrade Area แล้วจะบอกว่าอย่าอย่าเข้านะครับ อย่าเข้านะแต่เราใช้ทฤษฎีบางทฤษฎีได้นะครับนะอ่ะเลือกตลาดใหม่ รอก่อนนะครับมันมันเหมือนจะได้ในหลายๆออเดอร์นะครับนะแต่ดูแล้วนะครับ มีความสวิงอย่างเงี้ยนะครับนะแล้วก็อึดอัดแทนนะครับ ถ้าอันนี้ขึ้นไปก็น่าจะได้อยู่นะครับ แต่เขาไม่น่าจะขึ้นแล้วนะครับ ต้องขึ้นมาตรงนี้นะครับ ที่บอกว่าน่าจะขึ้นคือต้องมาประมาณนี้นะครับ ถึงจะเข้าออเดอร์ได้นะครับงั้นก็ก็กดไม่ได้อยู่ดีนะครับอืมอ่ะรอสักหน่อยนะครับรอสักหน่อย พยายามต้องนิ่งกว่ากราฟไม่ได้นะครับ กราฟเขาจะแกว่งจะอะไรเนี่ย เราหน้าที่ของเราคือนั่งวิเคราะห์เขาเหมือนเดิมนะครับ อย่าได้วอกแวกหรือไปเครียดมากโอ้โหมันมันต้องเข้าแล้ว มันต้องคันมือแล้วนะสังเกตผมจะไม่มีอารมณ์นั้นนะครับ นอกจากผมจะกดเล่นเนี่ยคือหนึ่งดอลลาร์สองดอลลาร์สิบดอลลาร์เนี่ยเวลาผมเทรดเนี่ยผมกดเล่นได้นะครับ แต่ถ้าจะเอาจริงๆเนี่ยนะครับ แบบว่าให้มันได้จริงๆเนี่ยนะครับ ผมก็ต้องนั่งรอนั่งวิเคราะห์ให้มันชัวร์จริงๆนะครับถึงจะเข้าออเดอร์อย่างสองออเดอร์ที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ <coughs> รอหน่อยได้ไหมนะครับถ้าผมกดอีกหนึ่งออเดอร์นะครับ มันก็จะได้กำไรกลับมาที่ประมาณเท่าไหร่นะ ประมาณหนึ่งพันนะครับ ประมาณหนึ่งพันผมก็จะปิด job พอดีเลยนะครับ จะปิด job ได้พอดีเลยนะอืมเอออันนี้อันนี้ต้องเป็นเรื่องใช้เงินเร่งด่วนนะแล้วก็จำนวนเยอะนะครับ ก็เลยต้องต้องมาเทรดนะครับ แล้วเราก็ชอบนะครับ ชอบตลาด โอ ที ซี อยู่แล้วนะครับเทคนิค Upgrade Area เนี่ยเขาชอบตลาด โอ ที ซี อยู่แล้วนะเขาจะเขาจะไม่ค่อยชอบตลาดปกตินะครับ เพราะบางทีมันเรียบนะครับ ก็คือมันนิ่งไปเลยนะบางทีมันเจอข่าวเข้ามันก็สวิงหนักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืม ไม่ถึง G ก็ไม่ได้กราฟเป็นเทรนลากยาวหมดเลยนะครับ อืม จริงๆก็ไม่ได้อยากโลภอะไรนะฮะนะแต่ว่าเรามีเป้าหมายแล้วนะครับ ผมต้องการ สามพัน เหรียญนะครับ จริงๆก็ขาดอยู่เจ็ดร้อยนะครับ แต่ว่าจะกดเอากำไรไปไอ้กำไรส่วนเกินไปกดนะครับ ผมชอบเอาที่มันเป็นส่วนเกินไปกดนะ ตลาดยังยังยังลากอยู่ครับ ยังเป็นเทรนลากอยู่นะครับนะ ถ้าดูแล้วนะครับ ไม่ผ่านนะผมต้องปิดวิดีโอนี้นะครับนะมันเป็นกฎของผมอยู่แล้วนะครับนะเวลาเราเทรดเราต้องมีกฎของเราอะถ้ามันไม่ได้จริงๆก็อย่าไปฝืนมันนะครับ ให้ออกมานะครับเป้าหมายนะเดี๋ยวทำตอนใหม่ก็ได้พรุ่งนี้ยังมีนะครับ บ่ายๆนี้ก็ยังมีเวลาให้เราเทรดนะครับอ่าอ่ะรอรอกราฟปรับพฤติกรรมแป๊บหนึ่งฮะถ้าเขาไม่ปรับเราก็ต้องถอยนะครับ <coughs> อืม อันนี้เริ่มได้นะครับไอ้ตระกูล G นี้มีมีมีโอกาสแล้วนะครับ จะต้องรอดูว่าเขาจะไปประมาณไหน E ก็มาแล้วฮะอ่าโอเคณตอนนี้น่าจะมี E กับ G นะครับ แล้วก็ N ที่มีโอกาสที่จะให้เรากดได้นะครับโห อย่างนี้ต้องวัดเทรนนะนะถ้ากราฟอย่างนี้ต้องวัดเทรนเลยนะครับอืมถือว่าไกลนะครับนะถือว่าไกลอืมอันนี้ก็ไม่ได้ครับนะถ้าดูแล้วนะครับนะมันมีอีกตำแหน่งหนึ่งที่ที่ผมสอนเอาไว้นะครับนะในทฤษฎี เอ็กซ์ วาย นะครับนะมันจะให้เราเข้าไม่ได้เรื่องนี้ ถ้าเซลล์มามีโอกาสลากเลยนะครับ ประมาณแถวเมาส์เนี่ยมันจะเด้งได้นะครับ ถ้ามันเด้งก็คือมันไปเลยนะครับนะเราจะเสียโอกาสตรงนั้นนะนะเห็นไหมฮะเดี๋ยวที่ผมบอกเห็นไหมฮะประมาณในแถวเมาส์เมื่อกี้ปั๊บเด้งจริงนะครับนะฉะนั้นไอ้ช่วงนี้เราเราไม่ควรนะครับ เราไม่ควร <coughs> ตอนนี้พฤติกรรมของ เอ็น ยู นะครับเขามีพฤติกรรมที่ราคาลากรุนแรงนะครับนะฉะนั้นโอกาสแพ้สุดท้ายจะเกิดขึ้นนะครับ นี่คือวิธีการสังเกตว่าจะแพ้สุดท้ายลักษณะกราฟเป็นแบบไหนนะครับนะ <coughs> อืม N เนี่ยเหมือนเหมือนจะได้นะครับ เมื่อกี้แต่ว่าตำแหน่งเขาไม่ไปนะครับนะถ้าเป็น time frame ใหญ่เขายังเป็นเทรนลากยาวเป็นขาขึ้นยาวเลยนะครับ อันนี้นะอันตรายหน่อยนะครับ ผมเช็ค time frame ใหญ่ไม่ใช่อะไรนะเพื่อจะบอกให้ดูว่ากราฟมันลากนะ ลากคือมันเป็นเทรนมาขนาดนี้แล้วนะ อะไรประมาณนี้นะครับ เช่นอันเนี้ยนะครับนี่ก็เป็นเทรนลงยาวเลยนะครับ อืมอืมอ่ะยูว่าไงฮะ มา โอ้โห ไม่ไปครับ <laughs> ผมต้องการให้เขาขึ้นมาโซนตรงนี้ครับ ผมจะ sell นะครับ เขาไม่มานะครับ นะตลาดเริ่ม U ยู ซี เนี่ยเริ่มโอเคแล้วฮะ เริ่มมีการสวิงขึ้นไปแล้วนะครับ แต่เขาไม่มาตำแหน่งที่ผมจะกดนะครับ อดเลยนะครับ อืม ข้ามไป A N G อ่ะ รอ รอ U นะครับ รอ ยู ซี นะ อ้าว อ้าว ยู ซี เขาเป็นเทรนอะไรลากมาก่อน อ๋อ เทรนลงลากยาวมาก่อนนะครับ อืม เอา <laughs> ใจยากจริงนะฮะตลาด อืม โอ้โห ตอนนี้ก็ มันไม่มา ตำแหน่งมันไม่มานะครับ ตลาดแรงซื้อแรงขายเขาไม่ได้แกว่งแล้วนะครับ แล้วก็ตัว U เนี่ย เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของราคาแล้วนะครับ นะ ก็อาจจะเทรดได้นะครับ ต้องรอดูออเดอร์นิดนึงนะครับ อืม อันนี้เขาเป็นเทรนอะไรมาก่อน โอ้โห เขาก็ลากเหมือนกันนะ ทุกคู่ลากหมดเลยนะ ไม่มี sideway กรอบใหญ่เลยนะครับ อืม U N G E E J A C อ่ะเริ่มปรับแล้วครับ เริ่มปรับสภาพจากกลายเป็นเทรนเนี่ยเริ่มจะเกิด sideway กันบ้างแล้วนะครับ เช่นตัว E เนี่ยนะครับ อี เจ เนี่ยนะครับ แล้วก็ตัว เอ ซี นะครับอ่ะงั้นดึงเขาเหล่านี้มาไว้ด้านหน้าก่อนนะครับ แล้วเราราคาที่เขาเปลี่ยนแปลงแล้วเข้าเทคนิค Upgrade Area เราเข้าออเดอร์ได้นะครับนะแต่ถ้าดูแล้วสักพักไม่ได้จริงๆ อีกสัก สามสี่ นาทีไม่ได้จริงๆเนี่ย คลิปนี้ต้องต้องจบนะครับ คลิปนี้ต้องจบนะครับ อืมจะต้องไม่ฝืนแล้วนะครับ G อืม <coughs> จุดจบที่คาดการไม่น่ารักเท่าไหร่อันนี้เข้าไม่ได้นะครับ เพราะตำแหน่งเขาอยู่เนี้ยจุดจบที่คาดการอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ อืมมันก็ไม่ได้น่ารักเท่าไหร่นะครับ ดีแล้วนะครับ เพราะว่าตำแหน่งเราจะกดมันก็ต้องอยู่ประมาณแถวเนี้ยนะครับ ก็เพี้ยนไปแล้วนะครับ ก็ทิ้งไปนะครับ อืมหายากหน่อยนะครับออเดอร์นะครับ จริงๆก็มีมาสองสองออเดอร์แล้วนะครับ แต่ว่า อ่าผมก็ต้องต้องเอาที่มันชัวร์จริงๆนะครับแต่ถามว่าเอาจริงๆเทคนิคที่ผมสอนไปเทรดได้ทุกนาทีเลยไหมมันได้หมดนะครับ แต่เรากล้าเสี่ยงหรือเปล่านั่นเองนะครับผมพยายามสอนให้ความเสี่ยงน้อยที่สุดนะครับตำแหน่งดีที่สุดนะครับ แต่อยู่ที่เราจะเลือกว่าเราจะเลือกเอาตำแหน่งนั้นหรือไม่นะครับอ่ะโอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็คงต้องต้องปิดแล้วนะครับ เพราะว่าดูจากตลาดแล้วนะครับ เราสู้ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องถอยนะครับนะต้องถอยจริงๆฮะนะนะอันนี้ผมก็ต้องขออนุญาตอ่าปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อ่าอย่าลืมนะครับนะวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ถ้าใครจะลงสมัครเรียนก็สมัครได้เลยนะครับ ติดต่อที่ผมนะครับ ที่เบอร์ที่ให้ไว้ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ สอง เก้า นะครับอ่าวันนี้ก็ขอบคุณ ไอ คิว Option นะครับ พอใจละนะ สองพันสามร้อย เหรียญนะครับนะเดี๋ยวตอนบ่ายขอทุน สามร้อย ไปปั้นเอาก็ได้ ไม่ใช่ปัญหานะครับ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ สวัสดีครับ